สวัสดีครับวันนี้ผม Montri Garden นะครับจะมาสอนเทคนิควิธีการเสียบยอด ตอใหญ่ยอดเล็กนะครับว่าเราจะเสียบกันอย่างไร ยอดพันธุ์ดีที่ใช้ในวันนี้นะครับก็คือมะม่วงฟอร์จูนนะครับแต่จะสอนอีกเทคนิคนึงก็คือว่า หลายๆคนนะครับสังเกตดูดีๆนะครูใช้ในการเสียบก็คือว่าครูจะใช้ตาที่มันเป็นตาหลบนะครับอยู่ อยู่ข้างต้นนี้เลยนะคือข้างกิ่งที่มันแบบ ไม่ได้มีซอกใบแบบเนี้ย เราใช้แบบนี้เลยนะครับที่เป็น ตาที่ยังไม่ได้แตกนะครับเขาเรียกตาหลบอยู่ด้านในนะครับมันก็จะมีตรงนี้ก็มีนะครับเราลูบไปเราก็จะเจอ มีตรงนี้มีตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้นะครับฉะนั้นครูจะใช้แค่อันนี้นะครับ กับอันนี้สองอันนะครับก็คือหลบแล้วก็เว้นตรงตาแตกนี้ไว้นะครับเดี๋ยวก็จะแตกเหมือนกันนะเห็นปะตอกับยอดมันคนละขนาดเลยนะครับฉะนั้นวิธีการก็คือ ตัด ต้นตอก่อนนะครับ ตัดก่อนเลยนะครับ แล้วก็เฉือน นะครับแบบนี้ เผื่อขึ้นนิดนึงก็ได้ครับ เดี๋ยวเอาเป็นตานี้นะครับกับตานี้สองตานะครับฉะนั้นตอนตานี้เราก็ตัดออกนะครับจะได้ไม่ต้องยาวมาก แล้วก็เสียบแค่นี้พอ นะครับ ซึ่งวิธีการเฉือนแผลนะครับ ต้นตอเนี่ยเราเฉือนแค่ให้มันพอดีกับยอดพันธุ์ดีของเรานะครับก็คือกะ แผลของยอดเนี่ยมันจะประมาณเท่ากับขนาดของของของกึ่งกลางของ ของของการผ่าครึ่งนะครับก็ประมาณนี้ฉะนั้นเราก็เฉือนแผลของต้นตอก็ประมาณนี้ นะครับ นิดเดียวนะครับไม่ต้องเฉือน ให้แผลมันกว้างมาก นี่เลย นะครับก็จะพอดีเลยนะแล้วเราก็เฉือนแผลของ ของต้นตอดูให้ดีนะครับด้านบนด้านล่างนะมันจะค่อนข้างใกล้เคียงกันมากเลยนะฉะนั้นก็จำไว้นะครับอันไหนบนอันไหนล่าง เอาเฉือนเสร็จก็แค่นี้ อ่าเสร็จแล้วก็เก็บด้านบนอีกนิดนึง นี่เลยนะครับมันจะได้ลักษณะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็แปะเข้าไป นะครับ แค่นี้เลยเดี๋ยวก็พันเทปนะครับ ก็คือพันจากด้านล่างกัน ถ้าพันสักสองรอบมันจะแน่นละเราก็ปล่อยมือได้ละนะครับถ้ามันถ้ามันเบี้ยวก็จะขยับนิดนึงได้นะครับ แล้วก็พัน เทคนิคนี้นะครับครูใช้บ่อยมากเลยนะครูรู้สึกว่ามัน มัน เวลาเราไปเสียบหน้างานแล้วมันเจอ ยอดพันธุ์ดีของเราเล็กนะครับแล้วตอมันใหญ่ก็จะใช้แบบนี้นะครับมีตาแตกอยู่ตรงนี้ จะพันทับแบบนี้ไปเลยนะครับหรือเว้นไว้นิดนึงก็ได้นะครับเหมือนเว้นตาแตกนะครับก็ พันขึ้นมาด้านบนเว้นไว้สูงๆก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับ เว้นห่างๆเลยนะครับ แล้วก็พันนะครับครูก็เน้นนิยมเว้นนะครับมันจะแตกไวกว่าถ้าพันทึบพันทึบก็แตกได้นะชั้นเดียวมันแทงทะลุได้เลยนะครับเทปอันนี้มันค่อนข้างบางนะครับแบบนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้ว นะครับ ถ้าเป็นยอดแบบนี้จะแตกแบบด้านข้างนะครับแต่ถ้าเป็นยอดดอกบัวก็จะพันเว้นด้านบนแล้วก็แตกขึ้นด้านบนเลย นะครับแต่หลักการด้านล่างนี้ก็คือแปะเหมือนกันแค่นี้นะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดู ยอดดอกบัวนะครับที่เสียบไปแล้วแล้วก็เสียบยอดใหญ่ตอเล็กเหมือนกันแบบนี้นี่แหละแต่พันเว้นดอกบัวด้านบนนะครับมะม่วงฟอร์จูนนะครับที่เสียบเป็น ตอใหญ่ยอดเล็กนะครับก็แปะด้านข้างนะแล้วก็เริ่มแตกขึ้นมาแล้วนะครับโอเคนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการเสียบยอดมะม่วงนะครับตอใหญ่ยอดเล็กนะครับให้มีเปอร์เซ็นต์การติดที่ดีขึ้นนะครับมนตรีก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจครูด้วยนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ